สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทำแกงผักบุ้งนะคะ แกงส้มแบบคล้ายๆแกงใต้เนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกัน ได้ซื้อผักบุ้งแก้วมา เหี่ยวๆแล้วล่ะ ผ่านพายุหิมะมาเนาะกว่าจะถึงฟินแลนด์เนาะ ถึง เนี่ยพี่น้อง แกงส้มหมูสามชั้นคล้ายๆแกงเทโพนะคะ ฉันก็จะบีบมะนาวบีบมะขามเปียกไปด้วยใส่น้ำมะขามเปียกใส่กะทินะคะตำพริกแกงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะไม่ใส่หอมนะคะ แล้วก็ใส่ไอ้พริกไทยดำนะคะพริกแกง ใส่กะทิตามหลังถ้าผักบุ้งสุกแล้วก็จะใส่กะทิตามหลังนะคะแกงคล้ายๆแกงส้มกะทิคล้ายๆแกงเทโพนะคะแฟนชอบกินมากนะมาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันนี่ค่ะเปิดไฟให้หน่อยเมื่อวานก็ทำไอ้อะไรถั่วงอกไปมีฝาปิดให้หน่อยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องแกงส้มมาหมูสามชั้นนะคะใส่กะทิพริกแกงก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมเนาะแล้วก็มีใบมีอะไรพริกไทยดำนะคะก็มีกะปิก็มีมะขามเอ้ยนี่มะเนาะมะขามเปียกไปด้วยนะคะแล้วแต่คนจะชอบส้มเนาะชอบส้มน้อยส้มมากก็ใส่บีบมะนาวเข้าไปนะคะรสชาติก็จะไม่เลี่ยนเนาะแกงส้มหมูสามชั้นนะคะพี่มอชิมหน่อยสิอร่อยไหมชิมผักบุ้งหรือชิมหมูใส่ใบมะกรูดเยอะๆจะได้หอมร้อน ร้อนผู้หัด ให้แฟนชิมดูกัน ทำให้แกกินนะ อร่อยสัวลาลิกา
Sopii.
อร่อยมากเลยนะคะ คล้ายๆแกงใต้เนาะ คล้ายๆแบบใต้ๆหน่อยหนึ่งนะคะ แต่จะเป็นแกงส้มแบบคล้ายๆโคราชเนาะพี่น้อง แกงเทโพเนาะ อันนี้ก็ตำพริกแกงเอง ตำแกงให้พ่อใหญ่นะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ